และที่ภูเก็ตนะครับตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตจับกลุ่มมัคคุเทศก์และก็ธุรกิจนำเที่ยวที่ผิดกฎหมายนะครับในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตครับปัญหามากๆนะคนมาเที่ยวมากกับปัญหามากที่ภูเก็ตน้องยอม
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีการสั่งการของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเพือกอำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวครับสั่งการในสถานีตำรวจท่องเที่ยวรมกวาดล้างมัคคุเทศก์และธุรกิจนำเที่ยวเถื่อนหรือว่าผิดกฎหมายนะครับในพื้นที่ท่องเที่ยวหลักๆนะครับนะระหว่างแผนออกจับกุมกันเลยที่ภูเก็ตเป็นผันปรือมั้ง
นั่นแหละค่ะที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะก็วันที่2 เมษายนที่ผ่านมานะตำรวจท่องเที่ยวค่ะได้มีการจับกุมชาวต่างชาติสัญชาติรัสเซียชื่อนายอังเดรดูพลินสกี้นะคะอายุ 42 ปีค่ะโดยกล่าวหาว่าทำหน้าที่มัคคุเทศก์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนและก็เป็นคนต่างด้าวได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยประกอบอาชีพหรือรับจ้างทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานในอาชีพต้องห้ามก็คือมัคคุเทศก์นี่เป็นอาชีพต้องห้ามต่างชาติทำไม่ได้นะโดยจับกลุ่มตัวได้ที่บริเวณจุดลงเรือหาดปากพระหมู่ที่ 5 ตำบลไม้ข้าวอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะและก็หลังจากนั้นก็ได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป นี่มาแย่งอาชีพคนไทยไม่ได้นะ
นะครับ